ฮัลโหลสวัสดีผมเจมส์ปัญหาและนี่คือรายการเบคอน
แคท
เกมมิ่ง
วันนี้มาต่อต่อภาคสองอันนี้ทางเก่านี่ทางเก่านี่ทางใหม่ครับเราเพิ่งค้นพบ <laughs> ใครจะไปก่อน
เดี๋ยวผมเอง
กูอีกแล้วไปแล้วนะเยอะอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
รอด
ดูครับดูดู
ไหนไหน
เอานะ
เออ
แหว
ไหนวะหาไม่เจอโอ้ อู้อู้
ตุ้ม
ที่เหลือ <laughs> เย้ยเอ้ยเอ้ย กูแม่งรอดหมดเลยรอบนี้ เอาใหม่ถึงละขึ้นมาเร็วๆดิ
แล้วเหรอ
<laughs> สามรอบเหมือนเดิม โป๊ะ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  รออยู่รออยู่
แล้วด่านนี้ใครไม่ได้วิ่งก็คือตายอย่างเดียว
หมุนตัวด้วยหมุนตัว
ปะล่ะจะลองปะล่ะ
<laughs> ตายดิ แน่ใจลองวะล่ะการเลยเว้ย
ปะล่ะ
เอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ
ปะล่ะ
ปะล่ะ
มาดิ
ตอนนี้ใครเปิดก่อนคนสุดท้าย
เหมือนเดิม กูเองเหมือนเดิม
โอเค ตากล้องต้องลงก่อนอยู่แล้ว
เดี๋ยวพร้อมแล้ว เอานะ
อ่าพร้อมเหมือนกัน เนี่ยสสตีฟสตีฟ
ดูหมุนตัวสุดยอด เอ้ยตายโอ้โห
<laughs> ออกมาครับแล้วลงไปอยู่ข้างล่างครับ
ไหนอะเหม็นโดดเลย
นี่ครับ
โดดดิ
ดูดูผมนะ
กูจะดู
<laughs>
ตายเลยไม่น่าหมุนเลย
เยอะเยอะหมุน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 
โอ้ โอ้ หมุนครับนะช้าครับต้องหมุนครับหมุนให้หมด เอานี้ไปเอานี้
ทำไมต้องหมุนวะ
ไม่รู้เอาแอปเปิลไป โหเดินไกลเลยมึงไอ้พวกที่ตายอ่ะ
เดินเซเลย
หมุนหมุนด้วยหมุนด้วย
หมุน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 
ทางนี้ทางป้าย เอ็กเซฟเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงดูกัน เป็นหมุนเลย เฮ้ยแม่งเกือบรอด
เนี่ย
แม่ง
เนี่ยหมุนนี่ไง
แม่งเกือบรอดอ่ะ
ใช่เหรอ
เออขึ้นนิดเดียว ต้องหมุนอีกรอบ
แต่กูหมุนย้อนกลับมา <laughs> เหมือนมึงอะ
กูหมุนอีกรอบดีกว่าต้องหมุนทางไหนวะนะชาหมุนทางไหนหมุนทางนี้เหรอ เงา
อันไหนก็ได้แต่ว่ารอแป๊บแป๊บหนึ่งก่อน
หืม
พอกูโดดที่กูหมุนเลย
หมุนตาย
<laughs> ตาย
<laughs> ตรงนี้เหรอ หมุนทางไหนวะ เอ้ยพลาด โอ้ยไม่ตายเว้ย ทางไหนอะทางนี้ปะ เอาเป็นไร
อ้าวใครเป็นละ
เป็นอาการบ่อยในเซิร์ฟนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ดิ ไม่ออกเนี่ย
ที่มา สงสัยต้องใช้หมวกแอดมินแล้ว หมวกนี้เก็บไป อ้าวกล่องพังเลยใครเปิดอยู่ปะเนี่ยกล่องพังเลยมึง มา
ไม่เห็นทางเลยทำไมเปิดได้
ก็กูพัง <laughs> ไอ้ต้อมพร้อมยัง
ครับครับ
เอานะ เปิดอีกแล้วใช่ไหมเฮ้ย อะรอดรอดมันโดนต่ำๆ
ต่อไป
ไปเด็ก
มึงอะไป
เถียงกันทำไม
ไป
แล้วต้องหมุนปะวะ
โอ้ หมุนดินันจามันเป็นพี่มึงนะโอ้ยต้อมต้องเชื่อฟังหน่อย
โอเคครับโอเค
ต้อมเป็นน้องสุดเลยนะ
โอเคครับ
ต้องเชื่อฟังหน่อยไปไอ้ต้อมลงมา หมุนด้วยหมุนหมุนหมุนนี่หมุนหมุนเอ้ยเป็นรอดไม่ไม่ไม่หมุนนี่หว่า
No หมุนแล้ว
ต่อมาครับต่อมาครับรุ่นพี่ครับมานี่ครับลงมา หมุนครับหมุน
<laughs>
เอ้ย
ยังไม่รอด
ว้า
เออ เลเวลเลเวลอ๋อไม่มี
มา รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายพร้อมกันพร้อมกัน
ตัวพร้อมกัน
ไม่ต้องไม่ต้องรีบๆมาเดี๋ยวดึงเอง เดี๋ยวไม่ใช่ดึงเดียวนี้มาเลย
เดี๋ยวผมขึ้นเองนะ
ตัวเอ็น ตัวเอ็นเหมือนกันเออเออ ตกลง โหแอดมินนี่ช่างศักดิ์สิทธิ์จริงๆเอฟเฟกต์ โฟทูซีเฮ้ยใครเป็นไร กินหน่อยกินกิน
หนึ่ง
ซูม กิน งานนี้เราต้องหมุนทุกคนครับเพราะนั้นแจกคนคนละลูกครับ
ใช่ของ Apple นะ
เนี่ยกินเลย ภาคสองภาคสองคนพบสดๆถ่ายต่อเลย ซ้อมซ้อม ซ้อม
หมุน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 
ทำไมต้องหมุนด้วยวะ
ไม่รู้ว่ามันคาดี มาไปพร้อมกันตรงนี้เลยวิ่งแค่นี้พอนิดเดียว เดี๋ยวไปวิ่งจากตรงเนี้ยตรงนี้ปะล่ะ ชาติวิ่งไกลขึ้นเอาฮะมามา หนึ่งสองสาม
ไหนไหนไหน
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ออกตัวเอานะหนึ่งสองสาม
ยังมันหัก
เออเอา
ไปก่อน
เออ
ลน เนี่ย
เออ
หมุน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 เออ เอาไม่ตายอ่ะ
ตายหมดเลย
ไม่ตายว่ะ
อ้าว
<laughs>
ไม่ตะกล้องตายอยู่คนเดียว ไม
You fail.
่ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้